เพราะ อ่า แปลว่าเพราะนะเพราะอะไรเพราะไม่มีไม่ประธานไม่ใช่คน อ่าประธานไม่ใช่คน เวลาแปลก็แปลว่าเพราะไปเลยนะ เพราะ เพราะมันเป็นสภาวธรรมเป็นสภาวธรรมเพราะฉะนั้นกิริยากิริยาที่ประกอบด้วยตวาปัจจัยเวลาแปลแปลว่าเพราะเหมือนกับนิสายะ เพราะอาศัย ภัยเกิดขึ้นย่อมอาศัยอะไรคำนั้นนะ อ๋อไม่ใช่เพราะอาศัยนะ อันเดียวกัน แต่ตอนนี้ก็เวลาแปลก็แปลก่อนเอาประธานไว้ที่หลัง นะเอาประธานไว้ที่หลัง เพราะถือเอาสมณธรรมนี้ด้วย และ พรหมจรรย์ที่ท่านกล่าวไว้ ในอรรถกถาสามัญญผลสูตร ด้วย เอาใส่ด้วยได้เหรอ <laughs> จึงมีพรหมจรรย์สิบเอ็ดประการด้วยประการฉะนี้ เห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็ต้องต้องต้องใส่สมณธรรมมาเองนะเพราะว่าอะไรเมื่อกี้นี่เราพูดถึงอะไรพูดถึงสมณธรรมใช่ไหม อ่าเราพูดถึงสมณธรรมนะ เราพูดถึงสมณธรรมเพราะฉะนั้นก็ต้องตัวนี้ก็ต้องเกี่ยวกับสมณธรรมต้องใส่สมณธรรมก็ด้วย อืม เวลาแปลจึงมีจึงมีมีอะไรมีพรหมจรรย์สิบเอ็ดประการ นะเขาบอกว่าถ้าพรหมจรรย์สิบสองประการใส่อะไรเข้าไปด้วยใส่อะไรนะ ใส่ธรรมเทศนาแล้วก็อัธยาศัยใช่ไหม
อัธยาศัย
เออเนี่ยถ้า
อ๋อ
แต่ถ้าใส่สมณธรรมเข้าไปก็มีแค่สิบเอ็ด ใช่ไหม นี่อันนี้ท่านกล่าวไว้ไหนไหนเนี่ยท่านกล่าวไว้ในสามัญญผลสูตรนะ ได้ไหมไปละแปลไปตรงนี้ก่อนนะเพราะ ถือเอา สมณธรรมนี้ และพรหมจรรย์ นะ เอา นะและพรหมจรรย์ที่ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาสามัญญผลสูตรเป็นต้น จึงมีพรหมจรรย์สิบเอ็ดประการด้วยประการฉนี้ นี่ประโยคแรก ประโยคต่อไปก็ทำไงก็ในบรรดาพรหมจรรย์เหล่านั้น ทาน มาแล้วโดยสรุป ในหนหลัง ในหนหลังก็คือข้างล่างที่ผ่านมาแล้ว มาแล้วโดยสรุปในหนหลัง ต่อไปอีก ต่อไปอีก การขนขวายและอุโบสถหรือว่าไวยาวัจจะทับศัพท์ก็ได้ไวยาวัจจะและองค์อุโบสถ ท่านสงเคราะห์เข้าแล้วด้วยกรรมที่ไม่มีโทษ อ่าต่อไปอีกศีลห้าและความสันโดษในภรรยาของตน นะท่านสงเคราะห์แล้วด้วยการเว้นจากบาปและการงดเว้นจากการดื่มน้ำเมา เห็นไหมแปลให้เขานะอย่าไปทับศัพท์นะแปลให้เขาด้วย แปลให้เขาด้วย ต่อไปอีกทำไงต่อความเพียร เป็นอันท่านสงเคราะห์แล้วด้วยตบะ นะ ต่อไปอีกก็ในบรรดาอะไรเนี่ยก็ในบรรดา อัปปมัญญาเมถุนวิรัตอริยมรรค ศาสนาและสมณธรรม อัปปมัญญานะพึงสงเคราะห์เข้าในขันติ นะเพราะว่าอโทสะ ชื่อว่าขันติ <laughs> ก็เมตตานะก็เมตตา ท่านถือเอาด้วยอโทสะ เห็นไหม แปลง่ายๆแปลง่ายๆท่านถือเอาด้วยอโทสะ อาต่อไปอีก นะ อปมัญญาสาแม้นอกนี้ จากเมตตาที่ท่านถือเอาแล้วนั้น ก็เป็นอันท่านถือเอาแล้วทีเดียวนะ เห็นไหม เออ สาม หรือจะแปลว่าอะไรเนี่ย เมื่อเมตตานั้นท่านถือเอาแล้วอัปปมัญญาสามแม้นอกนี้ก็เป็นอันท่านถือเอาแล้วทีเดียวทีนี้ก็ได้ นะไปได้ไหม เนี่ยแปลตัวจะเปรียบแปลประโยคนี้เป็นประโยคลักษณะไปเลยนะ เมื่อถือเอาเมตตาไปแล้วก็เหลืออีกสามใช่ไหม <laughs> ก็ชื่อว่าถือเอาแล้วทีเดียว ตรงนี้นะ อันนี้ต้องใส่อัปปมัญญามาเองนะใส่อัปปมัญญามาเพราะอัปปมัญญามีสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมื่อเมตตาถือเอาแล้วเพราะนั้นเพราะนั้นอัปปมัญญาสามที่เหลือก็แสดงว่าเป็นอันถือเอาแล้วเหมือนกัน อืม ทางในต่ออริยมรรค ย่อมไม่ได้ในมงคลข้อว่าพรหมจริยังนี้นะอีทะตัวนี้ต้องโยกพรหมจริยังนะ เพราะกำลังเรียนพรหมจรรย์อยู่ นะเพราะกำลังเรียนพรหมจรรย์อยู่เพราะฉะนั้นอริยมรรค นะอริยมรรคย่อมไม่ได้ ในมงคลข้อว่าพรหมจริยังนี้ เพราะอะไร นะเพราะเพราะถูกนะเพราะท่านถือเอาโยอันนี้ก็เป็นกรรมเป็นกรรมต้องใส่อนามิกตาเข้ามานะเพราะถูกถือเอาอยู่ด้วยอริยสัจด้วยอริยด้วยการเห็นอริยสัจ ที่จะกล่าวข้างหน้า นะ วักวักวัคขามานะนะวัคขามานะที่จะกล่าวข้างหน้า เห็นไหม หวังว่าคงได้ <laughs> เออวัคขาวัคขา อ้าวต่อไปอีกทำไงต่อ เหมือนอย่างว่า เหมือนอย่างว่าการดื่มสุรา ท่านไม่ถือเอาในมงคลข้อว่าอารติวิรติปาปาเพราะอะไร เพราะท่านถือเอาอยู่ ด้วยการดื่มน้ำเมาข้างหน้า นะ ก็คือหาไม่ได้ในมงคลข้อว่าอารติวิรติปาปานะ แต่ไปถือเอาข้างหน้านู้น ฉันใด บัณฑิตพึงเห็น ข้ออุปมาข้ออุปมา ข้ออุปไมยนี้ฉันนั้น เห็นไหม สัมปทะ สัมปทังสัมปทังถือว่าข้อข้ออะไรนะข้ออุปไมย อุปไมยหรืออุปมา <laughs> ข้ออุปไมยนี้ ฉะนั้น แปลธรรมดานะแปลธรรมดาธรรมดา ได้ไหมอันนี้ประธานนะประธานกิริยาอยู่นี่ อ่ากิริยาอยู่นี่ นะเหมือนอย่างว่าการดื่มสุรา ท่านไม่ถือเอาในมงคลข้อนี้ว่าอารติวรติปาปาเพราะอะไร เพราะท่านถือเอาอยู่ด้วยการดื่มน้ำเมาข้างหน้า ฉันใด บัณฑิตพึงเห็น การข้ออุปมานี้ฉันนั้น อ่าต่อไปอีกอรรถกถาหรือเปล่าไม่มีไม่มีก็ไปเลยอ๋อตอนนี้นะเพราะเหตุนั้น ในอรรถกถา พระอรรถกถาจารย์จึงได้กล่าวไว้ว่าตรงนี้นะตรงนี้นะเป็นเปิดตรงนี้นะนะอรรถกถานะอรรถกถาอย่างเปิดตรงนี้นะ นะเปิดตรงนี้ นะชื่อว่าพรหมจรรย์เป็นชื่อของ เมถุนวิรัตสมณธรรมศาสนาและมรรค นะ ในตถกถาท่านพูดไว้ นะคำว่าพรหมจริยังในเนี้ย อ่า เป็นชื่อของอะไรเป็นชื่อของเมถุนวิรัต อ่าเป็นชื่อของสมณธรรม เป็นชื่อของศาสนาคือคำสอนนั่นเองนะศาสนา แล้วก็เป็นชื่อของมรรค หนึ่งสองสามสี่มีสี่ ต่อไปอีกทำไงต่อ อ่า ก็ในมงคลข้อว่าพรามอ่าก็ในมงคลข้อว่าพรหมจริยังนี้ พรหมจรรย์แม้ทั้งหมดที่เหลือ ย่อมควรเพราะอะไร นะเพราะมรรค ถูกถือเอาแล้ว ด้วยการเห็นอริยสัจข้างหน้า อันนี้แปลธรรมดานะ ถ้าแปลเพราะตัวนี้ก่อนก็ไปได้เลยเนี่ยเป็นไปก่อนได้เลยเนี่ยแปลนะก็เพราะไปเลยนะ สามารถแปลก่อนได้เพราะเนี่ยก็เพราะ มรรค ท่านถือเอาแล้วด้วยการเห็นอริยสัจข้างหน้า นะ พรหมจรรย์แม้ทั้งหมดที่เหลือ จึงควรในมงคลข้อว่าพรหมจริยอย่างนี้ เห็นไหม <laughs> อิทะโยกให้ดีนะโยกให้ดีนะ <laughs> เออ ในมงคลข้อนี้มงคลข้อนี้คือมงคลข้อว่าอะไรข้อมงคลข้อว่าพรหมจริยัง เนี่ยสามารถแปลก่อนก็คือเพราะความที่แห่งนั่นเองนะ เวลาแปลเพราะความที่แห่งนั่นเองนะตรงนี้ จึงควรควรในไหน ควรในนี่นะต่อไปอีกทำไมต่อ ในบรรดาเมถุนวิรัตเป็นต้นนั้น พีว่าหรือว่าถ้าว่าก็ได้นะถ้าว่าศาสนาหรือคำสอน อ่าถูกถือเอาอยู่ในมงคลข้อว่าพรหมจริยอย่างนี้ ก็จะต้องโทษในเพราะการกล่าวซ้ำ รุตตะแปลว่ากล่าวนะรุตตะแปลว่ากล่าวนะ นะรุตตะแปลว่ากล่าวนะ แปลว่ากล่าวปุณะแปลว่าซ้ำกล่าวซ้ำ จะต้องโทษเพราะการกล่าวซ้ำ นะมาจากอะไรมาจาก วจาธาตุ นะมาจากวจาธาตุ
ทำไมเป็นรอเรืออาจารย์
เอ้าก็ลงละอาคมไงโอ้ยจะไปยากอะไร
แล้ววอแหวนหายไปเลยเหรอคะ
เอ้าวอแหวนอาเทศเอาแหวนเป็นอุไงอาเทศวอแหวนเป็น
โอ้โหทำตัวยากมากเลยอาจารย์
เอาก็ต้องต้องดูร่างฐานเดิมค่อยดีเนี่ยต้องชำนาญ
เดี๋ยวไม่รู้เจ้าค่ะ
เออมันต้องชำนาญเรื่องไวยากรณ์ก็ต้องชำนาญ เออ เห็นไหม เนี่ยก็คือว่าจ่าธาตุอะว่าจ่าธาตุอาเทศวะอาเทศวะทั้งตัวเลยเป็นอุ นะอาเทศวะทั้งตัวเลยเป็นอุแล้วก็ลงละอาคมลงมา เลยมีรุต มีรูปเป็นรุต ถ้ามีนี้เป็นบทข้างหน้ามีนี้เป็นข้างหน้าก็เป็นนิรุตติศาสตร์เห็นไหม เห็นไหม
แล้วต่อเต่ามาอย่างไงคะ
เอ้าก็ต่อเต่าก็ตาปัจจัยไง
ต่อแรกค่ะต่อเต่าจุดนะคะ
เอ้าก็อาเทศที่สุดธาตุเป็นตะไงจะไม่ยากอะไร
อ๋อต้องตาเทศเนาะต้องลงตะปัจจาย
อืมถ้าไม่อาเทศก็ลบสระที่เอ่อก็ลบพยัญชนะที่สุดธาตุแล้วก็ซ้อนตะเข้ามาแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เจ้าค่ะ
จะไม่ยากอะไร
ลบ
ง่ายนิดเดียว
พยัญชนะที่สุด
อืม
ธาตุแล้วซ้อนตะ
อืม
ต่อเต่านี่ตะปัจจัยยุ่งจัง
ไม่รู้ฟังทันหรือเปล่าคนอื่นคนอื่นฟังทันหรือเปล่าเนี่ย
อ่ามาจากวัจธาตุอาเทศว่าทั้งตัวเป็นอุลงระอาคมบวกตะปัจจัย แล้วก็ ตับปัจจัยมาเจอกับรอเรือก็ซ้อน ลบพยัญชนะที่สุดธาตุก่อนลบจอจานก่อน แล้วก็ซ้อนตะเพราะว่าลงตะปัจจัยต้องซ้อนเพราะมันลงละอาคมมา ธาตุที่ลงด้วยละมันต้องซ้อนเนาะ ลบพยัญชนะที่สุดธาตุก่อนแล้วก็ซ้อนตะ ถูกไหมคะอาจารย์
หืม ไม่
อาจารย์พูดถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกันไปเอาละมาจากไหน
ก็จะหมดละอาคมอ่ะ
เอาก็โยมบอกว่าละเป็นที่สุดเมื่อกี้เนี่ยไปเอาละเป็นที่สุดมาจาก
ก็ ไม่ได้บอกว่าที่สุดลบที่สุดธาตุคือ จอจาน
นั่น
อาจารย์บอกให้ลบจอจานทิ้งไปเลยเพราะว่า ตะปัจจัยเวลาลงต้องลบที่สุดธาตุแล้วก็ซ้อนตะ
อืม อ่าต่อไปอีก เอ่อก็ เอ่อ ก็ปริยัติศาสนาหรือว่าศาสนาคือปริยัตินี้ก็ได้แล้วแต่จะแปลนะ หรือจะแปลทับศัพท์ก็ได้ปริยัติศาสนา หรือว่าศาสนาคือปริยัติ ท่านถือเอาแล้วแลด้วย วาจาอันเป็นสุภาษิต ก็แม้ในเบื้องแรก ก็แม้ในเบื้องแรกท่านกล่าวไว้ว่าอายุว่านะ
ใช่
อ่าท่านกล่าวไว้ว่า ในเบื้องแรก ตรงนี้นะ อ่าก็แม้ในเบื้องแรก ในเบื้องแรกหรือว่าในเบื้องต้นก็ได้ท่านกล่าวไว้ว่า วาจาอันเป็นที่แสดงธรรม
แก่
แก่คนอื่นแก่คนเหล่าอื่น บัณฑิตพึงทราบว่า
ว่า
พึงทราบว่าวาจาอันเป็นสุภาษิต
ไหน
ในคำว่าเอาในมงคลข้อว่า อ่าอะไรนะ วาจาอะไร
สุภาษิตาวาจามั้งอะ
เออสุภาษิตาวาจาในมงคลข้อว่า
เพราะว่า
อืม
กล่าวคำ
อืม ได้ไหม
ภาคหนึ่งมั้งคะ
อืม ต่ออีกเพราะฉะนั้นอันไงเนี่ยเพราะฉะนั้น
นิโรธ
นิโรธสัจ ท่านก็ไม่ถือเอาในมงคลข้อนี้ว่านิพพานะนิพพานสัจจิกิริยา ในภายหลัง
หรอ
นะเพราะท่านถือเอาแล้วในมงคลข้อนี้ว่าอริยสัจจานทัสนัง ฉันใด นะบัณฑิตก็พึงทราบ อุปมานี้ฉันนั้น